สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับเป็นชุด ไม่ใช่เป็นชุดนะครับเป็นตู้8นิ้วนะครับตัวนี้ ผมสั่งมาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตู้8นิ้วนะครับ คู่เดียวนะครับแล้วก็แหลมคู่หนึ่งนะครับ ก็คือ จะเอามาลองครับจะเอามาลองต่อฟังดูนะครับว่า8นิ้ว ค่ายนี้เขาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ตู้8นิ้วตัวนี้ผมซื้อมาในราคาประมาณ350นะครับ ไม่ถึง400นะครับผม ก็บอกให้เขาจอสเปคคอนข้างหลังมาให้ด้วยนะครับ ใส่สเปคคอนด้วย นี่ครับ ก็เจาะรูสเปคคอนเรียบร้อยนะครับ พร้อมประกอบนะครับ8นิ้ว ตอนนี้สั่งมาแล้วนะครับของยังไม่ถึงนะครับ เป็นของโครงหล่อนะครับสเปคก็ เป็น8นิ้วนะครับแม่เหล็ก140นะครับ Y50.5 นะครับ Y35 นะครับ แต่ยังไม่บอกนะครับว่าเป็นของค่ายไหนสำนักไหนนะครับ แต่แหลมผมซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แหลมก็เป็นของ บูเวฟเช่นเดิมนะครับผม ที่ผมซื้อมา เนี่ยครับผม แหลมบูเวฟนะครับ BW415 นะครับ ซื้อมาไว้เตรียมประกอบแล้วนะครับ เปิดให้ดู ก็ซื้อมาในราคาประมาณ400กว่าบาทนะครับ เป็นแหลมบูเวฟนะครับไว้ไทเทเนียมเหมือนเดิมนะครับ เสียงใสครับผมอยากให้ลองครับอยากให้ลองใช้กันนะครับ ตัวนี้เสียงใสนะครับ เป็นไว้ไทเทนะครับสีน้ำเงิน แม่เหล็กน่าจะหนา15 มิลนะครับ เราจำไม่ผิด แล้วก็สเปคคอนก็ซื้อมาไว้ พร้อมต่อประกอบเรียบร้อยนะครับ ของอะไรไม่ดูนะครับ อะไร มิซูมิหรือเปล่านะครับสเปคคอน ตัวผู้นะครับ ตัวเมียก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วแค่ประกอบใส่ แต่ลำโพงก็ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้หางปลานะครับ เอามาไว้ต่อใส่ power card DSC Channel นะครับ ตัว GTO 64 นะครับ สีทองนะครับ ตัวนี้ซื้อมา10คู่นะครับ สายไฟก็เป็นสาย สำหรับ ใช้กับเสียงกลางนะครับ ตัวนี้จะเอามาใช้กับ8นิ้วเฟสปลั๊กนะครับ ก็เป็นสายทองแดงแท้นะครับ หมดเยอะครับผม เกือบพันนะครับ ซื้อแค่นี้หมดเกือบพันนะครับ หางปลาผมต่อเรียบร้อยนะครับ ต่อแล้วก็บัตรคีย์ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับหางปลา น้ำเงินแดงสีดำไม่มีเลยนะครับก็เลยได้สีน้ำเงินมา ตามจริงมันต้องเป็นสีดำแดงนะครับอันนี้เป็นสีน้ำเงินแดง สีดำเขาน่าจะหมดนะครับ ต่อใส่บัตรกีใส่เรียบร้อยครับอันนี้เป็นสวิตช์เปิด power นะครับผม ต่อเข้า ไฟขั้วบวกนะครับ12โวลต์แล้วก็โยงมาเข้า ขั้วรีโมทนะครับของ power นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ปิดเปิดสวิตช์ที่เครื่องที่สวิตช์ตัวนี้เอานะครับ ก็จูนไว้ประมาณนี้ครับ ผมเล่น channel ที่3กับ channel ที่4นะครับ เล่น2 channel ครับ เพราะว่า ดอก 6.5 นิ้วนะครับต่อแยกกันนะครับ ไม่ได้ต่อขนานกัน2ดอกนะครับกับ 6.5 นิ้วฝั่งโน้นนะครับ อันนี้คือต่อแยกกันนะครับ คู่นี้ 6.5 นิ้วคู่นี้คู่กับแหลม ดอกนี้นะครับ จะไม่ต่อรวมกันหมดเลยนะครับเพราะว่าเสียงมันจะไม่พอนะครับ อันนี้ก็ 6.5 นิ้วคู่นี้ ก็ต่อกับแหลมดอกนี้นะครับ ต่อแยกกันนะครับ แล้วก็เข้าที่ channel 3คู่นี้เข้าที่ channel 3คู่นี้เข้าที่ channel ที่4นะครับ รับรองครับเสียงเพราะแน่นอนนะครับ เสียงจะมีมิติกว่าเดิมนะครับ ต่อแบบนี้นะครับเสียงเพราะแน่นอน
Disconnected.
เอา บลูทูธตัดคอมดับแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ ก็ฝากติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับผมจะมา รีวิวเสียง8นิ้วเฟสปลั๊ก แบรนด์นี้ให้ฟังกันนะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็รอติดตามกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ